แสงแรกของยามเช้าค่อยๆคลี่ตัวเหนือเทือกเขาพนมดงรักอย่างเชื่องช้าแต่มันไม่ได้นำพาความอบอุ่นหรือความหวังมาสู่ผืนแผ่นดินแห่งนี้หากแต่สาดลงมากระทบม่านควันสีดำที่ยังลอยอ้อยอิ่งอยู่เหนือยอดไม้บรรยากาศโดยรอบเงียบงันผิดปกติความเงียบที่ไม่ใช่ความสงบ หากเป็นความเงียบหลังพายุเหล็กพัดผ่านเสียงจิ้งหรีดเรไรที่เคยขับขานอยู่ในผืนป่าหายไป เหลือเพียงเสียงลมที่พัดครวญครางผ่านซากต้นไม้หักโค่นและหลุมดินที่ถูกฉีกกระชากจนแหลกเหลวกลิ่นดินปืนที่ยังไม่จางหายผสมปนกับกลิ่นไหม้ของโลหะและคราบเลือดลอยคลุ้งไปทั่วหุบเขาราวกับเป็นลมหายใจสุดท้ายของสมรภูมิที่เพิ่งผ่านค่ำคืนแห่งนรกมาไม่นานผืนดินที่เคยเป็นเพียงแนวชายแดนบนแผนที่ บัดนี้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นพื้นที่ที่ความเป็นและความตายเดินเฉียดกันในระยะหายใจเดียว ไม่ไกลจากแนวป่า ศูนย์บัญชาการชั่วคราวของกองทัพตั้งตระหง่านท่ามกลางความเสียหาย ภายในห้องยุทธการ แสงจากจอภาพขนาดใหญ่สะท้อนบนใบหน้าของนายทหารและเจ้าหน้าที่ทุกคน ดวงตาทุกคู่จับจ้องไปยังภาพจากเบื้องบนภาพที่ถ่ายทอดจากดวงตาแห่งท้องฟ้าซึ่งกำลังวนลาดตระเวนเหนือพื้นที่พิพาทอย่างเงียบงัน ไม่มีใครพูดไม่มีใครขยับทุกคนรับรู้ตรงกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ ไม่ใช่เพียงเหตุปะทะตามแนวชายแดนธรรมดาอีกต่อไปสมรภูมิพนมดงรักกำลังส่งสัญญาณบางอย่างสัญญาณของพายุที่ใหญ่กว่ามืดกว่าและอาจสั่นสะเทือนไปไกลเกินกว่าที่ใครจะคาดคิดภาพจากมุมสูงเริ่มเคลื่อนไหวอย่างช้าๆกล้องของอากาศยานไร้คนขับของกองทัพไทยลอยนิ่งอยู่เหนือแนวป่าทางตะวันออกของพื้นที่พิพาท เลนส์ประสิทธิภาพสูงค่อยๆซูมลงต่ำเผยให้เห็นร่องรอยของการปะทะที่ยังสดใหม่หลุมระเบิดกระจัดกระจายซากยานพาหนะที่ถูกทำลายและแนวต้นไม้ที่ถูกกวาดล้มราวกับถูกพายุเหล็กพัดผ่านทันใดนั้นภาพที่ปรากฏบนจอทำให้บรรยากาศในห้องบัญชาการหยุดนิ่ง ร่างมนุษย์หลายร่างนอนกระจัดกระจายอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกสายตาเบิกกว้างไม่ใช่จำนวนศพ หากเป็นลักษณะที่ไม่ควรจะอยู่ในสมรภูมิแห่งนี้ พวกเขาไม่ได้สวมเครื่องแบบเก่าซีดแบบทหารในภูมิภาคแต่เป็นชุดยุทธวิธีสีดำสนิทเกราะป้องกันหนาแน่นหมวกเคฟลาติดอุปกรณ์มองกลางคืนเต็มรูปแบบกล้องซูมเข้าใกล้อีกครั้งเผยให้เห็นสรีระที่สูงใหญ่ผิดสัดส่วนคนเอเชียผิวขาวซีดตัดกับคราบเขม่าดินปืนเส้นผมสีอ่อนเปื้อนฝุ่นโคลนและดวงตาที่เปิดค้างอยู่ดวงตาสีฟ้าครามที่เย็นชาและแปลกแยกจากผืนป่าเขตร้อนอย่างสิ้นเชิงเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในห้องยุทธการไม่มีใครต้องเอ่ยคำตอบออกมาทุกคนรู้ตรงกันว่านี่ไม่ใช่ทหารกัมพูชาและไม่ใช่อาสาสมัครธรรมดาภาพเหล่านี้คือสัญญาณแรกที่บอกว่าสมรภูมิพนมดงรักไม่ได้เป็นเพียงความขัดแย้งระดับท้องถิ่นอีกต่อไปการปรากฏตัวของศพนิรนามตาสีฟ้าเหล่านี้คือหลักฐานเงียบที่ชี้ชัดว่ามือที่มองไม่เห็นจากภายนอกได้ยื่นเข้ามาในสนามรบแห่งนี้แล้ว และตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไปสงครามชายแดนก็ถูกยกระดับให้กลายเป็นเกมอำนาจที่อันตรายยิ่งกว่าเดิมคำสั่งจากศูนย์บัญชาการถูกส่งลงมาอย่างเงียบงัน หน่วยรบพิเศษของกองทัพไทยเคลื่อนกำลังเข้าสู่พื้นที่ที่โดรนชี้เป้าไว้ทันที ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวังปลายกระบอกปืนกวาดสายตาไปตามเงาไม้และซากปรักหักพังที่ยังอวลด้วยกลิ่นดินปืนความตายเหมือนเพิ่งเดินผ่านไปไม่กี่อึดใจ เมื่อไปถึงจุดหมายเนี่ยภาพตรงหน้าทำให้ทหารผ่านศึกหลายคนต้องกลั้นหายใจ ร่างไร้วิญญาณที่เห็นจากอากาศบัดนี้อยู่ตรงหน้าในระยะเอื้อมถึงชุดยุทธวิถีสีเข้มยังคงสภาพดีอย่างผิดปกติ เกราะป้องกันหนาแน่นและอุปกรณ์ครบมือราวกับเพิ่งผ่านการฝึกมาอย่างเข้มข้นไม่ใช่ภาพของทหารเกณฑ์หรือกองกำลังชายแดนที่ขาดแคลนยุทโธปกรณ์ การตรวจสอบอย่างละเอียดเริ่มขึ้นอาวุธประจำกายที่ตกอยู่ข้างศพ ไม่ใช่ปืนที่ใช้กันทั่วไปในภูมิภาคแต่เป็นปืนสมัยใหม่ที่ถูกปรับแต่งมาอย่างประณีตติดตั้งอุปกรณ์ลดเสียงและกล้องเล็งประสิทธิภาพสูง สิ่งที่ผิดปกติมากที่สุดคือไม่มีหมายเลขกำกับไม่มีป้ายชื่อไม่มีเอกสารแสดงตัวตนราวกับว่าผู้ถือมันไม่เคยมีตัวตนอยู่ในระบบใดเลยวิทยุสื่อสารที่พบเป็นระบบเข้ารหัสขั้นสูงแผนที่ดาวเทียมถูกทำเครื่องหมายตำแหน่งของกำลังฝ่ายไทยไว้อย่างแม่นยำแสดงให้เห็นถึงการวางแผนล่วงหน้าและข่าวกรองระดับมืออาชีพ เมื่อภาพทั้งหมดถูกนำมาประกอบกันคำตอบก็เริ่มชัดเจนขึ้นนี่ไม่ใช่อาสาสมัครหลงทางและไม่ใช่นักรบรับจ้างกระจัดกระจายแต่คือ พี เอ็ม ซี บริษัททหารรับจ้างเอกชนที่ทำงานภายใต้สัญญาลับเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบและถูกฝึกมาเพื่อภารกิจสกปรก โดยเฉพาะการยืนยันตัวตนครั้งนี้เปลี่ยนความหมายของการสู้รบไปโดยสิ้นเชิง กองทัพไทยตระหนักทันทีว่าศัตรูที่กำลังเผชิญหน้าไม่ใช่เพียงประเทศเพื่อนบ้านแต่เป็นเงาของอำนาจจากภายนอกที่เลือกใช้ทหารรับจ้างเป็นหมาบนกระดานสงคราม และตั้งแต่วินาทีนั้นสมรภูมิแห่งนี้ก็ไม่อาจถูกมองว่าเป็นเพียงความขัดแย้งธรรมดาได้อีกต่อไปไม่มีใครคาดคิดว่าภาพจากสมรภูมิอันห่างไกลจะเดินทางออกจากป่าลึกได้รวดเร็วราวกับสายฟ้าภายในเวลาอันสั้นภาพถ่ายจากมุมสูงที่บันทึกโดยระบบข่าวกรองได้หลุดรอดออกสู่เครือข่ายข้อมูลโลกอย่างเงียบงัน ดวงตาสีฟ้าที่เปิดค้างอยู่กลางซากปรักหักพังถูกส่งต่อจากระบบหนึ่งไปสู่อีกระบบหนึ่งก่อนจะแพร่กระจายสู่โลกออนไลน์ราวกับไฟลามทุ่งไม่กี่อึดใจต่อมาโลกทั้งใบก็เริ่มตั้งคำถามภาพศพชายร่างสูงใหญ่ในชุดยุทธวิธีสีดำสนิทไม่สอดคล้องกับคำอธิบายใดๆที่เคยถูกใช้กับความขัดแย้งชายแดนแห่งนี้ แฮชแท็กเกี่ยวกับทหารรับจ้างเริ่มพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วผู้ใช้งานจากหลายประเทศต่างแชร์ภาพเดียวกันพร้อมคำถามเดียวกันว่าใครคือคนเหล่านี้และพวกเขามาทำอะไรที่นี่ สำนักข่าวนานาชาติเริ่มขยับตัว นักข่าวสายความมั่นคงและภูมิรัฐศาสตร์ เร่งตรวจสอบที่มาและความน่าเชื่อถือของภาพ เสียงวิเคราะห์ที่เคยถูกจำกัดอยู่ในวงปิดของผู้เชี่ยวชาญ เริ่มหลุดออกสู่พื้นที่สาธารณะสมรภูมิที่เคยถูกมองว่าเป็นเรื่องภายในภูมิภาค กลับถูกยกระดับ ขึ้นเป็นประเด็นระดับโลกในชั่วข้ามคืน แรงสั่นสะเทือนไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในโลกออนไลน์เท่านั้น แต่แผ่ขยายไปถึงห้องข่าว ห้องประชุม และศูนย์ตัดสินใจของหลายประเทศ ภาพศพนิรนามเหล่านั้น กลายเป็นหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า มีบางสิ่งกำลังถูกซุกซ่อนไว้หลังม่านข่าวอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา การควบคุมเรื่องเล่าก็ไม่อาจอยู่ในมือของใครเพียงฝ่ายเดียวอีกต่อไป สมรภูมิพนมดงรักได้กลายเป็นเวทีเปิดที่ทั้งโลกเริ่มจับจ้อง และคำถามที่ดังที่สุดไม่ใช่ว่าใครยิงก่อน แต่คือใครอยู่เบื้องหลังความตายเหล่านี้ และเหตุใดความจริงจึงเพิ่งถูกเปิดเผยในวันนี้ ในขณะที่กระแสข่าวยังคงปั่นป่วนและโลกออนไลน์ เต็มไปด้วยคำถาม ชายคนหนึ่งเลือกจะก้าวออกมาจากเงามืดและโยนเชื้อเพลิงลงบนกองไฟที่กำลังลุกโชน เขาคืออดีตประธานาธิบดีสหรัฐ ผู้ไม่เคยพลาดโอกาสในการเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นเวทีของตนเอง การปรากฏตัวของเขาบนแพลตฟอร์มสื่อสังคมส่วนตัว เต็มไปด้วยบรรยากาศตึงเครียดสีหน้าขึงขัง มือหนึ่งถือแฟ้มเอกสารสีดำสนิทที่ประทับตราความลับสูงสุด เสียงของเขาดังก้องและหนักแน่น โลกกำลังถูกหลอก สิ่งที่พวกคุณเห็นไม่ใช่อุบัติเหตุ และไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาเรียกปฏิบัติการนี้ว่า Shadow Walker ปฏิบัติการเงาที่ถูกขับเคลื่อนโดยกลุ่มอำนาจลึก หรือที่เขาใช้คำว่า Deep State กลุ่มคนที่ไม่เคยปรากฏตัวในข่าว แต่มีอิทธิพลต่อสงคราม การเงิน และการเมืองระดับโลก ศพทหารรับจ้างตาสีฟ้า ไม่ใช่อาสาสมัครที่หลงทาง หากคือหมากที่ถูกส่งลงไปในสนามรบอย่างจงใจ คำกล่าวอ้างของเขาทำให้เส้นแบ่งระหว่างทฤษฎีกับความจริงเริ่มพร่าเลือน เขาชี้ว่ามีเครือข่ายลับที่ใช้ประเทศเล็กเป็นฉากหน้า ใช้ความขัดแย้งชายแดนเป็นข้ออ้าง และใช้ทหารรับจ้างเป็นเครื่องมือเพื่อผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก ทันทีที่คำว่า Shadow Walker และ Deep State ถูกเอ่ยออกมา ห้องข่าวทั่วโลกก็สั่นสะเทือน ฝ่ายหนึ่งมองว่านี่คือการเปิดโปงครั้งประวัติศาสตร์ อีกฝ่ายมองว่าเป็นการเล่นเกมการเมืองอันตราย แต่ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่ สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ เรื่องเล่าของสงครามได้เปลี่ยนทิศทางไปแล้ว จากสมรภูมิเล็กๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรื่องราวได้ถูกดึงขึ้นสู่ระดับการเผชิญหน้าของอำนาจโลก และตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมา คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเป็นฝ่ายชนะในสนามรบ แต่อยู่ที่ว่าใครกันแน่คือผู้เขียนบทสงครามครั้งนี้ จากหลังฉาก เมื่อม่านควันของการแฉถูกเปิดออกสิ่งที่เริ่มปรากฏชัดไม่ใช่แค่ศพในสนามรบ หากคือเส้นทางการเงินที่ซับซ้อนราวเข้าวงโกฏ เงินจำนวนมหาศาลไม่ได้ไหลตรงจากรัฐหนึ่งไปสู่อีกรัฐหนึ่งแต่มันไหลผ่านบัญชีเงาผ่านบริษัทเอกชนลึกลับและผ่านดินแดนภาษีที่แทบไม่มีใครตรวจสอบ ก่อนจะไปปรากฏตัวในรูปแบบของอาวุธและทหารรับจ้างในพื้นที่พิพาทเครือข่ายนี้ทำงานอย่างเงียบงันใช้เอกสารทางการเป็นฉากบังหน้าใช้สัญญาจ้างงานเอกชนเป็นเกราะกำบังและใช้ประเทศเล็กเป็นทางผ่านเงินที่ควรจะถูกใช้เพื่อการพัฒนากลับถูกแปรสภาพเป็นงบลับสำหรับปฏิบัติการที่ไม่เคยปรากฏในรายงานใดๆเส้นทางเหล่านี้เชื่อมโยงโลกการเงินเข้ากับสนามรบอย่างแนบแน่น เมื่อมองให้ลึกลงไปเป้าหมายไม่ได้หยุดอยู่แค่พื้นที่ชายแดนแต่ขยายออกไปสู่เวทีอินโดแปซิฟิกพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เป็นหัวใจของเส้นทางการค้าพลังงานและอำนาจทางทะเลใครก็ตามที่ควบคุมจุดคอขวดในภูมิภาคนี้ได้ย่อมมีอำนาจต่อรองกับทั้งโลกความขัดแย้งที่ดูเหมือนเล็กในสายตาคนนอกจึงกลายเป็นเครื่องมือในการจัดวางหมากบนกระดานใหญ่ การปะทะกันถูกใช้เพื่อทดสอบปฏิกิริยาวัดขีดความสามารถและส่งสัญญาณเตือนไปยังคู่แข่งในระดับมหาอำนาจ ทุกกระสุนที่ถูกยิงไม่ได้มีแค่เป้าหมายตรงหน้าแต่มีเงา ของผลประโยชน์ที่มองไม่เห็นซ่อนทับอยู่เส้นทางการเงินลับเหล่านี้เผยให้เห็นความจริงที่น่าหวั่นใจ สงครามในยุคใหม่ไม่ได้เริ่มจากการประกาศศึกแต่เริ่มจากการโอนเงิน ไม่ได้จบที่ชัยชนะในสนามรบแต่จบที่การยึดครองอิทธิพลทางยุทธศาสตร์และในกระดานอินโดแปซิฟิกทุกการเคลื่อนไหวเล็กน้อยอาจส่งแรงสั่นสะเทือนไปไกลเกินกว่าที่ใครจะคาดถึง ท่ามกลางกระแสข่าวที่ถาโถมจากทั่วโลกมีประโยคหนึ่งที่ดังก้องและสะท้อนกลับมาถึงสมรภูมิพนมดงรักอย่างชัดเจน นั่นคือการยอมรับว่าสิ่งที่กองทัพไทยแสดงออกมาไม่ใช่เรื่องบังเอิญและไม่ใช่ผลจากโชคช่วยหากแต่เป็นผลลัพธ์ของการสะสมเขี้ยวเล็บอย่างเงียบงันมาเป็นเวลานานในสายตาของคนนอกไทยมักถูกมองว่าเป็นประเทศที่เลือกทางสายกลางไม่แสดงตัวเป็นฝ่ายรุกไม่ส่งเสียงดังในเวทีโลก แต่ภายใต้ความเงียบงบนั้นกองทัพไทยได้ค่อยๆสร้างขีดความสามารถที่แท้จริงขึ้นมาอย่างเป็นระบบตั้งแต่โครงสร้างการข่าวการเชื่อมโยงข้อมูลไปจนถึงการประสานกำลัง ระหว่างเหล่าทัพการโจมตีที่เกิดขึ้นในสมรภูมิครั้งนี้เผยให้เห็นความแม่นยำที่ไม่อาจปฏิเสธได้เป้าหมายถูกเลือกอย่างมีเหตุผล การเคลื่อนกำลังเป็นไปอย่างสอดประสาน และการตัดสินใจในระดับยุทธการเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วราวกับทุกชิ้นส่วนถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกันตั้งแต่ต้น นี่คือภาพของกองทัพที่ไม่ได้พึ่งพาความกล้าบ้าบิ่นแต่พึ่งพาระบบความรู้และการวางแผนระยะยาวเขี้ยวเล็บที่แท้จริงของกองทัพไทยจึงไม่ใช่เพียงอาวุธหรือยุทโธปกรณ์แต่คือสมองของระบบทั้งหมดเครือข่ายการสั่งการที่ไหลลื่นความสามารถในการมองเห็นสนามรบทั้งผืนก่อนคู่ต่อสู้และวินัยในการใช้กำลังเท่าที่จำเป็นทุกการเคลื่อนไหวสะท้อนถึงแนวคิดที่มุ่งรักษาเสถียรภาพมากกว่าการอวดอำนาจการยอมรับจากภายนอกจึงไม่ได้เกิดจากคำพูดแต่เกิดจากผลลัพธ์ที่ปรากฏบนสนามรบ กองทัพไทยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าภายใต้ภาพลักษณ์ที่สุขุมและนิ่งสงบ ยังมีพลังที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยอย่างเด็ดขาด หากถูกบังคับให้ต้องแสดงออก และตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาเขี้ยวเล็บที่เคยถูกซ่อนไว้ก็ไม่ใช่ความลับอีกต่อไป มันกลายเป็นสัญญาณเตือนที่ส่งไปถึงทุกฝ่ายว่าประเทศไทยอาจไม่ใช่ผู้เล่นที่ชอบส่งเสียง แต่เมื่อถึงเวลากองทัพไทยก็พร้อมจะก้าวออกมา ในฐานะผู้ที่ไม่อาจมองข้ามได้บนกระดานความมั่นคงของภูมิภาค เมื่อสัญญาณยืนยันเป้าหมายถูกส่งมาถึงเสียงคำสั่งในเครือข่ายการรบก็ดังก้องขึ้นพร้อมกันในหลายมิติ สิ่งที่ตามมาไม่ใช่ความโกลาหล หากคือความแม่นยำที่ถูกออกแบบมาอย่างเยือกเย็น ปืนใหญ่ภาคพื้นดินของกองทัพบกเริ่มทำงานเป็นจังหวะเดียวกัน กระสุนพิสัยไกลพุ่งออกจากลำกล้องราวกับฟ้าผ่า เปลี่ยนพื้นที่ยิงของฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นทะเลเพลิงภายในเวลาอันสั้น แรงสั่นสะเทือนของการยิงปูพรม ไม่ได้เป็นเพียงการทำลายเชิงกายภาพ แต่มันคือการตัดลมหายใจของระบบบัญชาการฝ่ายตรงข้าม เส้นทางส่งกำลัง เส้นทางสื่อสาร และจุดยิงสนับสนุนถูกกวาดล้างอย่างเป็นขั้นตอน ทุกอย่างเกิดขึ้นตามแผนที่ถูกคำนวณไว้ล่วงหน้า ไม่มีการยิงเปล่าประโยชน์ ไม่มีการสิ้นเปลืองโดยไร้เหตุผล บนท้องฟ้า เงาของฝูงบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทยเคลื่อนผ่านชั้นเมฆอย่างเงียบเชียบ นักบินประสานงานกับหน่วยภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์ เป้าหมายถูกชี้นำอย่างแม่นยำ การโจมตีแต่ละครั้งเกิดขึ้นราวกับการผ่าตัดที่เฉียบคม ตัดเฉพาะจุดสำคัญโดยไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามตั้งตัว การทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพบกและกองทัพอากาศ แสดงให้เห็นภาพของการรบสมัยใหม่อย่างชัดเจน สนามรบไม่ได้ถูกแบ่งแยกระหว่างฟ้ากับดินอีกต่อไป แต่หลอมรวมเป็นระบบเดียวที่ไหลลื่น การตัดสินใจจากศูนย์บัญชาการส่งผลถึงแนวหน้าในพริบตาสำหรับฝ่ายตรงข้าม นี่ไม่ใช่เพียงการถูกโจมตีอย่างหนักหน่วง แต่คือการเผชิญหน้ากับกำลังรบที่เหนือกว่าในทุกมิติ ความพยายามในการตอบโต้กลายเป็นการยิงอย่างไร้ทิศทาง ขวัญกำลังใจถูกบั่นทอนจนแตกสลาย ยุทธการครั้งนี้จึงไม่ใช่การอวดอำนาจ หากเป็นการประกาศความพร้อม กองทัพไทยได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า เมื่อถึงเวลาจำเป็น พวกเขาสามารถผสานกำลังทุกเหล่าทัพเข้าด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพ และเปลี่ยนสมรภูมิให้กลายเป็นบทพิสูจน์ของแสนยานุภาพที่โลกไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป หลังเสียงปะทะเริ่มแผ่วลง หน่วยปฏิบัติการพิเศษได้รับคำสั่งให้เคลื่อนลึกเข้าสู่หุบเขาที่ถูกปิดตายมานาน พื้นที่ซึ่งมีชื่อเรียกกันในหมู่ข่าวกรองว่า ห้วยตามาเรีย ภายนอกดูไม่ต่างจากป่าทึบธรรมดา มีเพียงแนวไม้และหินผาที่บดบังทุกสิ่งเอาไว้ แต่เบื้องหลังความเงียบงันนั้น คือความลับที่ถูกซุกซ่อนอย่างเป็นระบบ เมื่อการพรางตัวถูกเปิดออก ประตูเหล็กที่ฝังอยู่กับผืนหินค่อยๆเผยทางเข้าโลกอีกใบ ภายในไม่ใช่ฐานทัพหรือคลังอาวุธอย่างที่คาด หากเป็นสถานที่ที่ถูกจัดวางอย่างเย็นชา แสงไฟสีขาวส่องสะท้อนผนังเรียบ เครื่องมือและตู้ควบคุม อุณหภูมิวางเรียงเป็นระเบียบ กลิ่นของน้ำยาฆ่าเชื้อปะปนกับอากาศเย็นจัด สร้างบรรยากาศที่ทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง โดยไม่ได้นัดหมาย หลักฐานที่พบชี้ไปในทิศทางเดียวกัน นี่ไม่ใช่แค่การลักลอบค้าอาวุธ แต่คือเครือข่ายที่แลกชีวิต มนุษย์กับอำนาจทางทหารเอกสารและบันทึกการขนส่ง เผยให้เห็นเส้นทางลับที่เชื่อมชายแดนหลายประเทศเข้าด้วยกัน ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อหลบเลี่ยงสายตาของโลกภายนอก สิ่งที่ถูกเรียกว่าเลือดแลกอาวุธ ไม่ได้เป็นเพียงคำเปรียบเปรย หากคือข้อตกลงที่ไร้มนุษยธรรมอย่างที่สุด พื้นที่แห่งนี้ถูกใช้เป็นแหล่งทรัพยากรเงา เพื่อแลกกับการสนับสนุนทางยุทธศาสตร์และอาวุธที่ใช้ค้ำจุนอำนาจของคนบางกลุ่ม การบุกค้นครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ภารกิจทางทหาร แต่เป็นการฉีกม่านความลับที่ปิดทับความจริงมานาน หลักฐานทุกชิ้นที่ถูกเก็บรวบรวมไว้ กลายเป็นเสียงของผู้ที่ไม่มีโอกาสได้พูด และเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้โลกต้องหันกลับมามองว่า ความขัดแย้งที่นี่ไม่ได้เกี่ยวกับดินแดนเพียงอย่างเดียว หากเกี่ยวข้องกับเครือข่ายอำนาจมืดที่พร้อมจะแลกทุกสิ่ง แม้กระทั่งความเป็นมนุษย์ เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง เมื่อความจริงเริ่มไหลทะลักออกสู่สาธารณะ โครงสร้างที่เคยถูกฉาบด้วยภาพลักษณ์ความมั่นคงก็เริ่มแตกร้าวอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ถูกเปิดโปงไม่ใช่เพียงความพ่ายแพ้ในสนามรบ แต่คือระบบที่ผุกร่อนจากภายในมานาน กองกำลังจำนวนมากที่เคยถูกอ้างว่าพร้อมรบ กลับมีอยู่เพียงบนกระดาษนะฮะรายชื่อทหารที่ถูกใช้เบิกงบประมาณจำนวนมาก กลายเป็นเพียงเงาไร้ตัวตนนะฮะหรือเป็นชื่อของชาวบ้านที่ไม่เคยจับอาวุธ เมื่อถึงเวลาต้องเผชิญหน้าความจริง ช่องว่างระหว่างรายงานกับความเป็นจริงก็ปรากฏชัดกำลังพลในแนวหน้า ขาดการฝึก ขาดการส่งกำลัง และขาดความเชื่อมั่นต่อผู้บังคับบัญชา ภาพที่เคยถูกเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งเต็มไปด้วยท่าทีคึกคะนองและการแสดง เพื่อยอดรับชมถูกแทนที่ด้วยความสับสน และความหวาดกลัวในสนามจริง ความศรัทธาที่เคยถูกสร้างขึ้นด้วยคำโฆษณาชวนเชื่อ พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เมื่อทหารระดับล่างเริ่มตั้งคำถามว่า พวกเขาถูกส่งมาปกป้องใคร และกำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อผลประโยชน์ของใคร เสียงแตกหักดังขึ้นภายในหน่วย ความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยถูกฉีกขาด การล่มสลายครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากอำนาจการยิงของฝ่ายตรงข้ามเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความเน่าเฟะของระบบที่ปล่อยให้การโกงกินและภาพลวงตาแทนที่ความพร้อมรบจริง กองกำลังที่เคยถูกนำเสนอว่าแข็งแกร่งกลับไม่อาจยืนหยัดได้เมื่อเผชิญกับสถานการณ์จริง ในที่สุดความจริงก็ชัดเจน ระบบที่สร้างขึ้นบนความกลัวและการหลอกลวงไม่อาจค้ำจุนตัวเองได้ เมื่อเงามืดถูกฉายด้วยแสงแห่งความจริง สิ่งที่เหลืออยู่ไม่ใช่กองทัพที่พร้อมสู้ หากเป็นซากของโครงสร้างที่พังทลายลงด้วยน้ำมือของตัวมันเอง เมื่อแนวรบด้านหน้าสงบลง แนวรบที่อันตรายยิ่งกว่ากลับปะทุขึ้นกลางเมือง เศรษฐกิจที่เคยถูกค้ำจุนด้วยความเชื่อมั่นปลอม เริ่มทรุดตัวอย่างรวดเร็ว ค่าเงินอ่อนแรงจนผู้คนไม่กล้าถือไว้ในมือ ร้านค้าเริ่มปฏิเสธการรับชำระ ผู้คนแตกตื่นแห่แลกทรัพย์สิน เป็นสิ่งที่คิดว่ายังมีค่าภาพความวุ่นวายแผ่ขยายไปตามถนนและตลาด ชั้นวางสินค้าว่างเปล่า ราคาของจำเป็นพุ่งสูงในชั่วข้ามคืน ความไม่แน่นอนกลายเป็นความกลัว และความกลัวกลายเป็นความโกรธ เมื่อปากท้องไม่อาจรอคำสัญญาได้อีกต่อไป ฝูงชนเริ่มรวมตัว เสียงตะโกนเรียกร้องความยุติธรรมดังก้อง ท่ามกลางควันไฟและความโกลาหล ความศรัทธาที่เคยยึดโยงผู้คนกับรัฐถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง ผู้คนเริ่มตั้งคำถามว่ารัฐบาลที่อ้างความมั่นคงเคยปกป้องใครกันแน่ เมื่อหลักฐานการคอร์รัปชันและการขายผลประโยชน์ถูกเปิดเผย ความโกรธก็หันเป้าไปยังชนชั้นนำและกลุ่มทุนสีเทาที่กอบโกยมาอย่างยาวนาน สัญญาณของการล่มสลายปรากฏชัดเมื่อสถาบันที่ควรค้ำจุน สังคมไม่อาจทำหน้าที่ได้อีกต่อไป หน่วยงานหยุดชะงัก ระบบการเงินติดขัด และคำสั่งจากส่วนกลางไม่ถูกยอมรับ นี่ไม่ใช่เพียงวิกฤตเศรษฐกิจ หากคือภาวะรัฐล้มเหลวที่อำนาจสูญเสียความชอบธรรมในสายตาประชาชน เมื่อความจริงกระแทกเข้ามาอย่างไม่อาจปฏิเสธ ผู้คนเริ่มตระหนักว่าศัตรูไม่ได้อยู่ข้ามพรมแดน แต่อยู่ในโครงสร้างที่ดูดกลืนอนาคตของพวกเขาเอง ท่ามกลางความสับสนและความเจ็บปวด เมล็ดพันธุ์ของการเปลี่ยนแปลงเริ่มงอกงาม และคำถามสำคัญก็ดังก้องขึ้นว่า สังคมจะเดินต่อไปอย่างไรหลังจากภาพลวงตาถูกฉีกออกจนหมดสิ้น หลังจากเสียงการรบค่อยๆเงียบลง ความเงียบอีกแบบหนึ่งก็เข้ามาแทนที่ เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความลังเลและความหวาดหวั่น เสียงประกาศจากหน่วยปฏิบัติการจิตวิทยาดังแผ่วแต่ชัดเจน ลอยไปตามหุบเขาและแนวป่า เรียกร้องให้ฝ่ายตรงข้ามวางอาวุธเพื่อรักษาชีวิต ไม่มีถ้อยคำคุกคาม มีเพียงคำย้ำว่าความเป็นมนุษย์ยังคงมีค่าเหนือสิ่งอื่นใด ไม่นานนัก เงาร่างแรกก็ปรากฏขึ้นจากหลังแนวหิน ผ้าสีอ่อนถูกชูขึ้นเหนือศีรษะอย่างสั่นไหว ตามมาด้วยร่างอื่นๆที่เดินโซเซออกมาทีละคน ใบหน้าซูบซีดจากความอ่อนล้าและการขาดแคลนอาหาร ดวงตาที่เคยแข็งกร้าวบัดนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง การยอมจำนนครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความพ่ายแพ้ทางยุทธวิธีเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการตระหนักว่าการต่อสู้ต่อไปไม่มีความหมาย ทหารไทยที่ยืนรออยู่แนวหน้าไม่ได้ตอบรับด้วยความโกรธแค้น ปลายกระบอกปืนถูกลดลง มือถูกยื่นออกไปเพื่อช่วยพยุงผู้ที่อ่อนแรง การปฐมพยาบาลขั้นต้น อาหารและน้ำดื่มถูกส่งต่ออย่างเป็นระบบ ภาพเหล่านี้ตัดกับเรื่องเล่าที่เคยถูกสร้างขึ้นอย่างสิ้นเชิง จากศัตรูในโฆษณาชวนเชื่อกลับกลายเป็นผู้ช่วยชีวิตในยามวิกฤต ท่ามกลางความโกลาหลก่อนหน้า ช่วงเวลานี้สะท้อนให้เห็นอีกมิติหนึ่งของการทหาร มิติที่ยึดหลักมนุษยธรรม และศักดิ์ศรีของความเป็นคน การปฏิบัติต่อเชลยศึกอย่างมีระเบียบและเมตตา ไม่ได้เป็นเพียงหน้าที่ตามหลักสากล แต่เป็นการส่งสารที่ชัดเจนว่าความขัดแย้งไม่จำเป็นต้องทำลายความเป็นมนุษย์ ภาพของการยอมจำนนและการช่วยเหลือแพร่กระจายออกไปอย่างเงียบงัน มันกลายเป็นหลักฐานที่จับต้องได้ว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่อาวุธหรือกำลังรบเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การเลือกกระทำในยามที่อีกฝ่ายอ่อนแอ และในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยภาพของทหารไทยได้ถูกจดจำ ในฐานะผู้รักษาชีวิตมากกว่าผู้พรากชีวิต บนสมรภูมิที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในขณะที่แนวรบด้านหน้าถูกควบคุมอย่างเด็ดขาด สมรภูมิอีกแห่งหนึ่งซึ่งซ่อนอยู่หลังแสงสีและเสียงดนตรีก็ถูกเปิดฉากขึ้นอย่างเงียบงัน อาคารคาสิโนหรูหราที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความบันเทิง กลับกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของปฏิบัติการพิเศษ ประตูที่เคยต้อนรับนักพนันจากทั่วสารทิศบัดนี้ถูกเปิดด้วยความเร็วและความแม่นยำของหน่วยบุกทะลวงภายในอาคาร ความหรูหราถูกแทนที่ด้วยความตึงเครียด ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เบื้องหลังห้องโถงที่สว่างใสสอ มีทางเดินลับและชั้นใต้ดินที่ถูกออกแบบมาเพื่อปกปิดสิ่งที่ไม่ควรปรากฏต่อสายตาสาธารณะ เมื่อประตูนิรภัยถูกเปิดออก ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง ทองคำแท่งเรียงซ้อนกันเป็นระเบียบ เงินสดจำนวนมหาศาลถูกจัดเก็บอย่างเร่งรีบ และโบราณวัตถุที่ควรอยู่ในพิพิธภัณฑ์ กลับถูกซุกซ่อนไว้ราวกับสินค้าเถื่อน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ทรัพย์สินเพื่อความบันเทิง หากคือทรัพย์สินหนีไฟ หลักฐานของการกอบโกยและการเตรียมหลบหนีของชนชั้นนำที่รู้ดีว่าระบบกำลังพังทลาย ทองคำและเงินสด สะท้อนความจริงที่โหดร้าย ว่าสงครามไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์หรือความมั่นคง แต่ด้วยความโลภและความกลัวของคนเพียงไม่กี่กลุ่มเนี่ยโบราณวัตถุที่ถูกยึดได้ ยิ่งตอกย้ำภาพการปล้นสะดมมรดกของชาติ เพื่อนำไปแลกเปลี่ยนกับอิทธิพลและที่พักพิงในต่างแดน ปฏิบัติการครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการยึดของกลาง แต่เป็นการฉีกหน้ากากของเครือข่ายที่ใช้คาสิโนเป็นฉากบังหน้า และใช้เงินจากความทุกข์ยากของประชาชนเป็นเต่าหนีภัยของตนเอง เมื่อหลักฐานทั้งหมดถูกนำออกมาสู่แสงสว่าง เรื่องเล่าของสงครามก็ชัดเจนขึ้นอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ ว่าภายใต้เสียงปืนและความสูญเสีย มีคนบางกลุ่มกำลังนับเงินและเตรียมทางหนี และการบุกคาสิโนในครั้งนี้คือจุดที่ความจริงนั้นถูกเปิดโปงต่อหน้าทั้งโลก ในยามค่ำคืนที่เมืองหลวง ยังเต็มไปด้วยความโกลาหล สนามบินแห่งหนึ่งกลับมีความเคลื่อนไหวที่เงียบงัน แต่ตึงเครียด เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำหรูจอดรออยู่บนรันเวย์ ไฟส่องสว่างสะท้อนลำตัวโลหะ ราวกับกำลังรอรับใครบางคนที่รู้ดีว่าเวลาของตนใกล้หมดลง ขบวนรถหุ้ม เกราะแล่นเข้ามาอย่างเร่งรีบ บุคคลระดับสูง พร้อมครอบครัวก้าวลงมาด้วยสีหน้าที่ไร้ซึ่งความมั่นใจ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ถูกขนขึ้นเครื่องอย่างรีบร้อน ภาพตรงหน้าตัดกับคำประกาศก่อนหน้าอย่างสิ้นเชิง จากผู้นำที่เคยอ้างว่าจะยืนหยัดจนถึงที่สุด กลับกลายเป็นผู้ที่เลือกทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง การทะยานขึ้นของเครื่องบินไม่ได้เป็นเพียงการหลบหนีทางกายภาพ แต่คือการล่มสลายของความชอบธรรมอย่างสมบูรณ์ ทว่าท้องฟ้าในค่ำคืนนั้นไม่ใช่พื้นที่ว่างเปล่าอีกต่อไป เครือข่ายเรดาร์และระบบเฝ้าตรวจของไทยและพันธมิตรทำงานประสานกันอย่างเงียบเชียบ ทุกการเคลื่อนไหวถูกจับตา ทุกเส้นทางถูกประเมิน ท้องฟ้าที่เคยเป็นเส้นทางหลบหนี กลับกลายเป็นพื้นที่ควบคุม ภาพของการปิดฟ้าไม่จำเป็นต้องมาพร้อมเสียงปะทะ แต่มาพร้อมการรับรู้ว่าหนทางปลอดภัยกำลังหดแคบลงเรื่อยๆสำหรับผู้ที่แบกรับความผิดไว้เบื้องหลัง การประสานงานครั้งนี้สะท้อนถึงมิติใหม่ของอำนาจ ไม่ใช่อำนาจที่อวดด้วยกำลังยิง แต่เป็นอำนาจของข้อมูล ความร่วมมือและความชอบธรรมระหว่างประเทศ พันธมิตรไม่ได้ขยับเพราะแรงกดดัน แต่ขยับเพราะหลักฐานและความจริงที่ปรากฏชัด ในขณะที่เครื่องบินค่อยๆลอยห่างจากพื้นดิน เมืองด้านล่างยังคงเผชิญกับผลพวงของการตัดสินใจในอดีต ภาพของผู้นำที่หนีออกนอกประเทศ กลายเป็นสัญลักษณ์ของระบอบที่เลือกเอาตัวรอดเหนือประชาชน และในคืนเดียวกันนั้นเอง โลกก็ได้รับสัญญาณชัดเจนว่าเกมได้เปลี่ยนไปแล้ว ท้องฟ้าที่ถูกปิดไม่ใช่เพื่อการแก้แค้น แต่เพื่อยืนยันว่าความรับผิดไม่อาจบินหนีไปได้ง่ายๆ และสำหรับภูมิภาคนี้ บทเรียนที่ถูกส่งออกไปคือ เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ไม่มีที่ใดบนฟ้าหรือบนดิน ที่จะหลบซ่อนจากผลของการกระทำได้อีกต่อไป เมื่อควันปืนจางหายและเสียงระเบิดเงียบลง สิ่งที่ปรากฏเด่นชัดเหนือยอดเขา พระวิหารไม่ใช่ซากปรักหักพัง หากคือผืนธงไตรรงค์ที่โบกสะบัดอย่างสง่างามท้าทายสายลม ภาพนั้นไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์แห่งชัยชนะทางทหาร แต่เป็นการประกาศว่าความจริงได้ยืนอยู่เหนือคำโฆษณาชวนเชื่อ และอธิปไตยได้กลับคืนสู่ผู้ที่พร้อมปกป้องมันด้วยความรับผิดชอบ การยืนหยัดครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากกำลังเพียงอย่างเดียว หากเกิดจากการตัดสินใจที่คำนึงถึงผลลัพธ์ระยะยาว การเปิดเผยหลักฐานต่อสายตาโลก การเลือกความโปร่งใสเหนือความเงียบ และการยึดหลักมนุษยธรรมเหนือความแค้น ได้เปลี่ยนทิศทางของเรื่องเล่าที่เคยบิดเบี้ยวให้กลับมาอยู่บนฐานของข้อเท็จจริง ในเวทีระหว่างประเทศ น้ำหนักของเหตุผลสำคัญ พอๆกับน้ำหนักของอาวุธ การจัดการวิกฤตด้วยข้อมูล ความร่วมมือ และวินัยทำให้ภูมิภาคนี้ไม่ลุกลามสู่ความโกลาหลที่กว้างกว่าเดิม ประเทศไทยได้แสดงบทบาทของผู้รักษาเสถียรภาพ ไม่ใช่ผู้จุดชนวนความรุนแรง และส่งสัญญาณชัดเจนว่าเส้นแบ่งระหว่างการป้องกันกับการรุกรานนั้นยังคงถูกเคารพ บทเรียนเชิงยุทธศาสตร์ที่ถูกทิ้งไว้จึงชัดเจน สงครามในยุคใหม่ไม่ได้ตัดสินด้วยเสียงดังที่สุด แต่ด้วยการควบคุมจังหวะ การเลือกเป้าหมาย และการสื่อสารความชอบธรรมให้โลกเข้าใจ อำนาจที่ยั่งยืนไม่ได้ตั้งอยู่บนความกลัว หากตั้งอยู่บนความไว้วางใจและความสม่ำเสมอของการกระทำ ทางไตรรงค์บนยอดเขาไม่ได้หมายถึงจุดจบของเรื่องราว หากเป็นจุดเริ่มต้นของความรับผิดชอบบทใหม่ การรักษาสันติภาพต้องอาศัยความเด็ดขาดควบคู่กับความเมตตา การป้องกันอธิปไตยต้องเดินเคียงกับการคุ้มครองชีวิต และชัยชนะที่แท้จริงต้องทนทานต่อการตรวจสอบของเวลา ในท้ายที่สุด สิ่งที่ถูกจารึกไว้เหนือภูเขาแห่งนี้ไม่ใช่เพียงสีของผืนผ้า แต่คือสารที่ส่งไปถึงทั้งภูมิภาคว่า เมื่อความจริงถูกยืนหยัดด้วยการกระทำที่ถูกต้อง ความมั่นคงจะไม่ต้องอาศัยการข่มขู่ และอนาคตจะถูกกำหนดด้วยความรับผิดชอบร่วมกัน มากกว่า ความทะเยอทะยานของคนเพียงไม่กี่กลุ่มนะฮะ